สวัสดีค่ะคนดูคลิปนี้โบราเล่นชิวก็มาในลุคของพ่อหนุ่มไมโครเวฟนะคะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
เป็นคลิปโดยแล้วลงมาเกมก็บอกเลยตรงนี้คนเยอะนะคะ แต่ก็แยกย้าย
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้ว
กันฟาร์มของก่อน โดนก็วิ่งไปจับศัตรูแล้วเกมนี้ก็เอาตัวละครผู้ชายมาเล่นนะคะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เปลี่ยนชุด
ดาวอยู่
เติมมาต้องเปลี่ยนชุด เอ้ย ใส่ชุดใหม่บ้าง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แล้วโดนพี่ก็วิ่งไปจับศัตรูแล้วแต่หาไม่เจอ ก็แอบแอบมองหาอยู่ เติมมาก็ใส่มันบ้างหนึ่งครั้งสองครั้งในชุด บางชุดก็ไม่ใส่เลยนะ นี่ก็เอาตัวผู้ชายมาเล่น โอ้ยพี่โดนยิงแล้ว มันก็เริ่มมาแล้ว น่าจะบนเขาหรือเปล่า มองหาไม่เจอ ยังไม่เจอก็เลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โดนมันวิ่งไปทางนี้ ก็เลยกลับมา หาศัตรูไม่เจอ ไม่รู้ว่ามันยิงมาทางไหน เนี่ยนะ บ้านหลังนี้แหละ
ไปตรงนั้น
นี่ก็ โอ้โห เพื่อนไปปุ๊บมันยิงเพื่อนเลยเนี่ย พี่ก็ยิงมันล้ม
ขอของหน่อย
ขอบคุณนะ
พี่กำลังนั่งพันยาอยู่ ก็โดนตัว AC ยิง แล้วพี่ก็ตุยเลยค่ะตอนนี้
skill cooldown อยู่
โอ้โห แล้วคนในทีมก็เหลือแค่2คน ไม่รู้มันจะมาจากทางไหน ไม่รู้ ตอนนี้ก็สาวพรนะคะ พรวิไล คลิปนี้ก็สุ่มเล่นนะคะ เนี่ย ตอนนี้ก็ดูสาวพรนะคะ พรวิไล สาวพรวิไล จะทำยังไงคะตอนนี้ ความหวังอยู่ที่สาวพรวิไลมี700สาวพรวิไล เอายังไงสาวพร ไป เอา อันนี้สาวพรจะชุบแล้ว สาวพรก็ชุบฉันมาค่ะตอนนี้
skill cooldown อยู่
ฉันก็จะมาลงแตะเหรียญนะคะ ตรงนี้ โอ้ สาวพรชุบฉันมา400แหม ฉันก็เลยไม่มีปืนนะคะ ลงมาก็เน็ตขีดอีก แล้วก็เจอศัตรูอีก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นี่ศัตรูเนี่ย ปืน <laughs> เมื่อกี้ไม่มีปืนก็วิ่งมาได้ปืนไบสันนะคะ ก็ไปยิงคนนี้
Double kill.
ไบสันก็ไม่มีกระสุนด้วยนะ มี30ลูกอะ เมื่อกี้ก็ยิงมันหมดแล้วอะ ก็เอาปืนพกยิงมันซ้ำ ตอนนี้ก็ของไม่ค่อยมีแล้วกระสุนหายหมด ศัตรูมันเก็บไปหมดแล้ว โอ้โห นั่น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เครื่องบินมา เป็นคลิปดองนะ คลิปดองตั้งแต่เครื่องบินน่ะ ก็น่าจะเหลืออีกหลายคลิปเลยลงไม่หมดสักที ไม่ได้พากสักที ตอนนี้ตัวนี้วิ่งมานะครับ ตัววิ่งเร็ว ทัศยะ โอ้โห พี่กับตุย
Triple kill. ขอของหน่อย
ทัศยะวิ่งเร็ว เกือบสูขีดค่ะ ตอนนี้คนในแมปก็เหลือ 28 คนนะคะ กระสุนก็ ตัวนี้ได้ปืน Woodpecker กับไบสัน ก็จะเข้าวงละ โอ้โห รถใครก็ไม่รู้เยอะแยะเลย3คันน่ะ รถ3คันน่ะเอา หนู เราเห็นไอ้ตัวนี้วิ่งกำลังวิ่งเข้าก็ยิงมันล้มไปตัวหนึ่ง
Quadra kill.
และไอ้ตัวนี้อีก1ตัว เมื่อกี้ไม่เห็นน่ะ ว่ามันขับรถมาหรือเปล่า แล้วทางหลังอีก ยิงล้มไปเมื่อกี้ เหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็จะไปจัดการมันนะคะ
Team Wipeout.
หมดตีไปค่ะ โอ้ยพี่ยิงไป4ตัวเลยตรงเนี้ย ตรงนี้ยิงไป4ตัว รถเยอะมาก เปลี่ยนรถ เก็บไปหมดตีเลยค่ะ ตอนนี้ก็เหลือ16คน เราแวนรถไปแล้ว ขับไปหาสาวพรก่อน มันจะขับไปหาสาวพรนะ มีเหรียญอยู่ 2,500 นี่สาวพร สาวพรวิไล ตอนนี้ก็ นั่งเน็ตไม่ค่อยดีพี่ก็เลยมา นั่งอยู่ตรงนี้ก่อน เอาเบอร์2ตุยเลเวลตุยก็วิ่งไปชุบ ตอนนี้ก็เห็นศัตรูอยู่ล้มอยู่ตรงนี้พี่ก็ไปลาดมันได้คิวมาอีก ข้างบนอีก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตอนนี้ก็ เห็นตัวกำลังเข้าวง โอ้โห โดนยิง โดนยิง เพื่อน โอ้โห พี่เกือบตุยแล้ว เกือบตุย
ขอบคุณนะ
อ้าว สาวพรล้ม ไหนสาวพร อ้าว สาวพรสูขีด พี่ช่วยสาวพรไม่ได้ คนนี้ล้ม จัดเงาเนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่มาชุบตู้แต่เพื่อนล้ม3 แล้วอ่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ก็เลยมาชุบตู้ หมอกก็แรงมาก เนี่ยจะขับรถ ไม่รู้ว่าจะเข้าวงทันไหมนะ
ขอของหน่อย
แบบเสี่ยงมากเลยตอนนี้ ก็เจอตัวชนลอย ชนมันลอยไป โอ้พี่เกือบขีดวงดู แล้วมันไม่ตุยด้วยนะ ชนมันไปนั่นน่ะ
ขอไอซ์วอลหน่อย
โอ้โห เพื่อนก็ล้ม ไอ้ตัวนี้ก็มา เอา
Wipeout.
ขอบคุณนะ
ดึง ไอ้ตัวนั้นไม่ได้คิวด้วยนะ ขับรถชนไปเข้าหมอกนั่นน่ะ มันไม่ตุยเลยนะ ไอจิ ไอตัวผู้หญิงเมื่อกี้ นี่เหลือตัวนี้นะคะ เอ้าล้มอีกแล้ว เหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย ชนไปขนาดนั้นเข้าหมวกยังไม่ตุย งงนะ ไม่รู้ใครได้คิวแล้วมันตุยวงก็ไม่รู้ โอ้โห
ของหน่อย
มันยิงพี่กับขีด ตอนนี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แล้วก็ได้บูย่ามานะคะตอนนี้ ใครดูอยู่ก็ฝากกดติดตามหน่อยนะ